ทุกครั้งที่ HINO พัฒนารถบรรทุกรุ่นใหม่ เราคำนึงถึงเรื่องสมรรถนะ การประหยัดเชื้อเพลิง ความปลอดภัย ที่สำคัญคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำหรับ HINO ห้าร้อย VICTOR เราเพิ่มความสำคัญอีกหลายด้าน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกต้องดึงดูดสายตา ห้องโดยสารที่สะดวกสบาย และเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่ก้าวหน้าขึ้นของ HINO ดีไซน์ของ HINO ห้าร้อย VICTOR ตอบโจทย์การใช้งาน และรูปลักษณ์ที่ให้ความสุนทรี น่าหลงใหล ดึงดูดใจผู้พบเห็น แต่คงเอกลักษณ์ของ HINO ไว้โดยครบถ้วน เสน่ห์ของรถ HINO อยู่ที่สมรรถนะและประสิทธิภาพ ขณะเดียวกัน ความงดงามคือส่วนสำคัญในการตัดสินใจของลูกค้า HINO ห้าร้อย VICTOR คือความภูมิใจในการทำงานหนักของเรา เพื่อให้คนไทยได้ใช้รถดี มีคุณภาพสูงตามมาตรฐาน HINO เครื่องยนต์ แชสซี กลไกต่างๆ ผ่านการทดสอบในการปฏิบัติงานจริงเป็นปีๆ ระหว่างทดสอบ HINO ห้าร้อย VICTOR ทำงานหนักกว่าการใช้งานทั่วไป เพื่อให้มั่นใจว่างานหนักแค่ไหน HINO ห้าร้อย VICTOR ก็ฝ่าฟันจนถึงจุดหมายปลายทาง รูปโฉม วัสดุตกแต่งต่างๆ ได้รับการคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ HINO ห้าร้อย VICTOR เป็นรถฮีโน่ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีจำหน่ายในประเทศไทย และในวันนี้ HINO ห้าร้อย VICTOR พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และความละเอียดพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการผลิต ยืนยันถึงคุณภาพที่น่าเชื่อถือ HINO ห้าร้อย VICTOR โฉมใหม่ ดีไซน์ระดับโลก สวย สะดุดตาทุกมุมมอง ปราณีตทั้งภายนอกและภายใน แข็งแกร่ง ทนทาน พร้อมลุยงานหนักทุกสภาพถนน เทคโนโลยีใหม่เพื่อตอบสนองทุกความต้องการ หัวเก๋ง รูปโฉมใหม่สวยงาม ดึงดูดทุกสายตา ไม่ใช่เพียงแค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ยังแบ่งตามความเหมาะสมของแต่ละธุรกิจด้วย ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ ห้า ระดับเพิ่มการมองเห็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สอดคล้องกับการบรรทุกและตอบสนองได้ดีที่สุดตามสรีระและความต้องการของผู้ขับขี่ ระบบไฮดรอลิกยกหัวเก๋งทำงานด้วยไฟฟ้า ผ่อนแรง เพิ่มความสะดวกสบาย รวดเร็ว สำหรับการตรวจเช็คซ่อมบำรุง พร้อมอุปกรณ์นิรภัย ป้องกันความเสียหายและการบาดเจ็บในขณะทำงาน น็อตล้อเพิ่มจาก แปด ตัวต่อล้อเป็น สิบ ตัว มาตรฐานสากล ลดการทำงานหนักขณะออกตัว กระจายแรงบิด แรงกระชากได้ดีกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนใหม่สำหรับห้องโดยสารแบบ Full Floating ในรุ่น สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าขึ้นไป และ Semi Floating ในรุ่น สองร้อยหกสิบ แรงม้าลงมา ทั้งสองแบบลดแรงกระแทกและความสั่นสะเทือนขณะรถวิ่งบนทุกสภาพถนน เพิ่มความสบาย ผ่อนคลาย ลดความเครียดจากการเดินทาง โครงสร้างแชสซีใหม่ เหล็กเกรดพรีเมียม แข็งแรง เพิ่มความเหนียว และยืดหยุ่นสูงขึ้น HINO เพิ่มความสะดวกสำหรับการประกอบตัวถังแบบต่างๆ ด้วยการเจาะรูบนแชสซีมากขึ้น เพิ่มจุดยึดเกาะตัวถังที่หลากหลาย ไม่ต้องเสียเวลาเจาะโครงแชสซี ซึ่งอาจลดความแข็งแรงของแชสซี และก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวรถได้ เกียร์ เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์หก และ เอ็ม ศูนย์ศูนย์เก้า ระบบส่งกำลังที่ตอบสนองการบรรทุกได้ดีเยี่ยม ออกตัวง่าย แรงดี ไม่มีตก เพิ่มความปลอดภัย ด้วยระบบป้องกัน Overrun ปรับการทำงานของเครื่องยนต์ให้สอดคล้องกับความเร็ว ขณะล้อหมุน พร้อมสวิตช์เปลี่ยนรอบต่ำและรอบสูง เหนือชั้นกว่าคู่แข่งเป็นยี่ห้อเดียวที่มีระบบลมหางพ่วงจากโรงงาน HINO พร้อมใช้งานกับชุดพ่วงต่อ Full Trailer ไม่ต้องเสียเงิน เสียเวลา เพิ่มระบบลมหางพ่วงที่อาจส่งผลต่อระบบอิเล็กทรอนิกส์และไฟฟ้าของรถในกรณีติดตั้งผิดวิธี หมดกังวลเรื่องลมยางอ่อน เพิ่มความมั่นใจขณะเดินทาง ด้วยปั๊มลมพิเศษ สามารถเติมลมล้อได้ทันที เพื่อความสมดุลรักษาการทรงตัวที่ดีเยี่ยมถึงจุดหมายตรงเวลา อุปกรณ์ความปลอดภัยที่มาตรฐานสูงขึ้น เบรกแรงดันลมล้วนช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นใจ ลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา เสริมด้วยระบบเบรกไอเสีย และ retarder มาเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดรถ และเบรกมือเพิ่มประสิทธิภาพจากการจับเพลากลางมาเป็นการทำงานที่ล้อ อุปกรณ์ เอ บี เอส ป้องกันการเบรกจนล้อล็อก สามารถควบคุมรถหลบสิ่งกีดขวางได้ ขณะทำการเบรกเต็มกำลังและกระทันหัน ภายในหัวเก๋งกว้างขวาง สะดวกสบาย รองรับการขับขี่ระยะทางทั้งใกล้และไกล เบาะโดยสารดีไซน์สปอร์ต รองรับสรีระของผู้ขับขี่ เข็มขัดนิรภัย สาม จุด ทำงานร่วมกับถุงลมนิรภัย เพื่อความปลอดภัยสูงสุด และอุปกรณ์ GPS อิคคิวซัง เพื่อนร่วมเดินทางที่สามารถบอกทุกข้อมูลการขับขี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด และพิเศษสำหรับรุ่นดัมหนึ่งเดียวในตลาด HINO ติดตั้งอุปกรณ์ยกดัม Safety Switch เป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงาน เชื่อมต่อใช้งานได้ทันที ลดค่าใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์สำหรับการต่อกระบะดัมและมั่นใจด้วยการตรวจสอบคุณภาพและรับประกันโดย HINO
รถรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่อัปเกรดจากรุ่น HINO ห้าร้อย เดิมนะครับ โดยได้มีการใส่เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้าไปรอบคัน เครื่องยนต์ได้รับการจูนใหม่เพื่อให้ได้กำลังหรือแรงม้ามากขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้เนี่ยทาง HINO ได้คำนึงถึงผู้ใช้เป็นหลักทั้งทางด้านการใช้งานและความทนทาน โดยรวมแล้วก็ถือว่า HINO ห้าร้อย VICTOR ใหม่เนี่ยตอบโจทย์ได้ทั้งทางด้านวิศวกรรมนะความคุ้มค่าความปลอดภัย แล้วก็การใช้งานที่หลากหลายนะถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดณปัจจุบัน
ในฐานะผู้ฝึกสอนนะครับการใช้รถที่ทีโปนะฮะ ทำให้ผมเนี่ยคุ้นเคยกับรถบรรทุกแทบทุกรุ่น เวลาขับ HINO เนี่ยผมไม่เคยกังวลใจเลย ในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวในทางธรรมดาทางลาดชัน เครื่องยนต์แรงมั่นใจได้ เวลาจะหยุดมั่นใจได้เลยว่ารถหยุดแน่ ยิ่ง HINO VICTOR ใหม่มีระบบ เอ บี เอส เรื่องความปลอดภัยต่อรถคนขับสินค้า หรือว่าเพื่อนร่วมทางย่อมมีความปลอดภัยมากขึ้น
แข็งแรง ดูแลบึกบึน นิ่มนวล ขับขี่ สะดวกสบาย กระจกไฟฟ้า ซ้ายขวา เบาะมีถุงลม มีสปริงสี่ตัวหน้าหลัง นิ่มนวลดี กินน้ำมันน้อยกว่ารุ่นเก่าที่เราใช้มา ใครซื้อไปไม่ผิดหวังครับ ประหยัดจริงๆครับ
สวยกว่าเก่า
ดูบึกบึน บ่งบอกถึงความแข็งแรง
มีหน้าตาที่เป็นอินเตอร์มากขึ้น
สะดุดตามาก
มันกลายเป็น Transformer ไปเลย
จุดเด่นจะเป็นที่ตัวรถใหม่ฮะรูปโฉมใหม่
ภายใน โอ อาร์
สวยงามมากขึ้น มีความสะดวกสบายมากขึ้น
มีมุมมองที่ดีขึ้น
แรงม้าที่สูงขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดขายเลยครับ
การออกตัวก็นิ่มนวลขึ้น
คล่องแคล่วมากขึ้น
ควบคุมในวงเลี้ยวที่แคบกว่าดีกว่ารถยี่ห้ออื่น
การตีวงก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วกว่า
เหมือนนั่งรถเก๋งอ่ะ
สบายกว่าเดิมเยอะ
ไม่รู้สึกเลยครับว่ามีแรงสั่น
เพิ่มอุปกรณ์ในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้น
ระยะเบรกเนี่ยสั้นลงจากเดิมเยอะ
หยุดได้อย่างมั่นใจ
โอกาสที่จะเกิดการชนกันก็น้อยลง
สร้างความมั่นใจมากกว่าเดิม
น่าใช้ครับ
ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมครับ
กุญแจความสำเร็จของคุณ HINO ห้าร้อย VICTOR ไปสู่เป้าหมายด้วยการเป็นที่หนึ่ง